พุทธอุทยานลานธรรมวัดป่าสารวัน ร่มไม้ร่มเย็นสุขสันต์อยู่ไกลภูเราภูเขา เขาสุรนารี ยาโมโคราชลำเนา เป็นสถานที่เรา ควรไปฝึกใจภาวนา พระพุทธคุณค้ำจุนให้รู้ความ
ฟังธรรมะ อบรมใจ ใฝ่ทานศีล แสงธรรมส่องครองชีวินสิ้นสงสัย เพียรภาวนาปัญญาสีดียาวไกล หลับฝันไปใจดวงนี้มีธรรมครอง สิ่งเหล่านี้คืออริยทรัพย์นับไม่ถ้วน มีค่าล้วนยอดเยี่ยมยิ่งสิ่งทั้งผอง ทรัพย์อันประเสริฐสุขสถิตจิตเรืองรอง เหมือนแสงทองส่องชีวิตจิตเบิกบาน เจริญสุขสวัสดีเจริญศรีเจริญชนเจริญมรรคเจริญผลเจริญผลและ เจริญพรมายังพุทธศาสนิกชนผู้ใคร่ในธรรมทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านและในสถานที่ต่างๆที่ฟังรายการธรรมะเพื่อชีวิตของอาตมาภาพ อาตมาภาพนั้นในนามของพระสันติจารุธรรมโมแห่งวัดป่าสารวันได้น้อมนำเอาธรรมะขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มาบรรยายในวันนี้ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่สิบ เดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนอื่นนั้นอาตมาภาพก็ขอแสดงความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงยิ่งของเราชาวพุทธ หัวข้อธรรมะในวันนี้นั้นอาตมาภาพใครขอยกหัวข้อธรรมะที่ว่า สัพพรติงธรรมรติชินาติ ซึ่งแปลได้ใจความว่า ความยินดีในธรรมย่อมชนะความยินดีทั้งปวงดังนี้เป็นต้น เป็นหัวข้อธรรมะบรรยายในวันนี้ ซึ่งหัวข้อธรรมะนี้นั้นเราชาวพุทธทั้งหลายนั้นก็เคยได้ยินได้ฟังกันมาอยู่เนืองๆอยู่แล้วว่า ความยินดีในธรรมย่อมชนะความยินดีทั้งปวงซึ่งเป็นพระดำรัสที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเราชาวพุทธทั้งหลายไว้ในพระไตรปิฎกนั่นเองในสมัยพุทธกาลจึงเป็นพระดำรัสที่ไพเราะเพราะพริ้งและวิจิตรพิสดารมากเลยทีเดียวถ้าใครนำไปประพฤติปฏิบัติแล้วน้อมนึกถึง พระดำรัสนี้แล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติแล้วก็นำเอาธรรมะต่างๆมากมายหลายประการทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้น ก็ แล้วแต่จริตนิสัยเราชอบทำข้อไหนก็นำมาประพฤติปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ก็จะ ยืนยงคงถาวรแล้วก็ นำทาง พาดวงจิตของเรานั้นเดินทางไปสู่อภิสัมปรายภพคือภพในเบื้องหน้ามีมนุษยสมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเป็นต้น ซึ่งธรรมะที่อาตมาภาพนำมาบรรยายในวันนี้นั้นก็คงจะเป็นธรรมะหมวดมงคลสามสิบแปดประการนั่นเองที่เราชาวพุทธทั้งหลายก็เข้าใจและรู้ได้ฟังกันเป็นที่ เข้าใจกันดีอยู่แล้วอาตมาภาพก็เห็นว่ามีเนื้อหาสาระที่เป็นสิริมงคลยิ่งในวันนี้จึงเป็นหัวข้อธรรมะ ทั้งสามสิบแปดประการนำมาบรรยายในวันนี้ ซึ่งมงคลสามสิบแปดประการนั้นคำว่ามงคลก็คือเหตุแห่งความสุข ความก้าวหน้าในการ ดำเนินชีวิตซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ ให้พุทธศาสนิกชนพึงประพฤติปฏิบัติ นำ มาจากบทมงคลสูตรต่างๆที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ตอบปัญหาเทวดาที่ เสด็จมากราบทูลถามพระพุทธองค์ของเราว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญคุณธรรมอันใดหนอที่ทำให้ชีวิตประสบความเจริญหรือมีมงคลชีวิต รุ่งเรืองดีพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ของเราชาวพุทธทั้งหลายทรงแสดงธรรมแก่เทวดานั้น ตรัสว่ามีทั้งหมดสามสิบแปดประการได้แก่ หนึ่ง การไม่คบคนพาล สอง การคบแต่บัณฑิต สาม การบูชาบุคคลที่ควรบูชา สี่ การอยู่ในถิ่นฐานอันสมควร ห้า การเคยทำบุญมาแต่ก่อน หก การตั้งตนไว้ชอบ เจ็ด ความเป็นผู้เรียนรู้มาก แปด การรอบรู้ศิลปะ เก้า การมีวินัยที่ดี สิบ การพูดแต่วาจาที่ดี สิบเอ็ด การบำรุงบิดามารดา สิบสอง การสงเคราะห์บุตรธิดา สิบสาม การสงเคราะห์ภรรยา สิบสี่ การทำงานที่ไม่คั่งค้าง สิบห้า การให้ทาน สิบหก การประพฤติธรรม สิบเจ็ด การสงเคราะห์ญาติ สิบแปด การทำงานที่ปราศจากโทษ สิบเก้า การละเว้นจากบาป ยี่สิบ การละเว้นจากการดื่มน้ำเมา ยี่สิบเอ็ด การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย ยี่สิบสอง การมีสัมมาคารวะ ยี่สิบสาม การอ่อนอ่อนน้อมถ่อมตน ยี่สิบสี่ การมีความสันโดษ ยี่สิบห้า การมีความกตัญญู ยี่สิบหก การฟังธรรมตามกาล ยี่สิบเจ็ด การมีความอดทน ยี่สิบแปด การเป็นผู้ว่าง่าย ยี่สิบเก้า การได้เห็นสมณะคือผู้สงบระงับ สามสิบ การสนทนาธรรมตามกาล สามสิบเอ็ด การมีความเพียรเครื่องเผากิเลส สามสิบสอง การประพฤติพรหมจรรย์ สามสิบสาม การเห็นอริยสัจทั้งหลาย สามสิบสี่ การทำพระนิพพานให้แจ้ง สามสิบห้า การมีจิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรมทั้งแปด สามสิบหก การมีจิตไม่เศร้าโศก สามสิบเจ็ด การมีจิตหมดทุรีคือกิเลส สามสิบแปด การมีจิตถึงความเกษมคือปลอดจากโยคะกิเลสทั้งปวง ดังนี้ทั้งหมด รวมแล้วก็ สามสิบแปด เป็นมงคลชีวิตที่พระพุทธองค์ตรัสสอนเทวดาซึ่งมากราบทูลถามพระพุทธองค์ในสมัยพุทธกาลนั้น ซึ่งมงคลทั้งสามสิบแปดนี้ นักปราชญ์ทั้งหลายผู้รู้ทั้งหลายก็ประพันธ์ไว้เป็นจำแนกออกมาเป็นภาษิตที่ บ่งบอกถึงความวิจิตรพิสดารออกมาอีกประการหนึ่งซึ่ง มงคลทั้งสามสิบแปดนี้ บัณฑิตในการก่อน ก็ ให้เราชาวพุทธทั้งหลายนั้นนำไปประกอบ ในดวงจิตคือนำไปประกอบในการประพฤติปฏิบัติตนในสามวัยด้วยกัน วัยที่สำคัญนั่นแหละ มงคลคือเหตุแห่งความเจริญในชีวิต หรือเครื่องหมายของความเจริญ มงคลในศาสนาพุทธคือการนิมนต์ขอให้ พระภิกษุสวดมงคลสูตรเพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งความเจริญหรือเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลในงานพิธีที่เป็นมงคลต่างๆ พระสงฆ์จะต้องสวดมนต์บทนี้เสมอเมื่อพระสงฆ์เริ่มต้นสวดมงคลสูตรจะเป็นช่วงที่เจ้าภาพจะต้องเดินไปจุดเทียนที่บาตรน้ำมนต์จากนั้นก็ ประเคนบาตรน้ำมนต์ แก่ประธานในพิธีสงฆ์เพื่อสวดมงคลสูตรจบแล้วพระภิกษุก็จะรดน้ำมนต์ให้แก่ผู้ที่มาร่วมพิธีกรรมเพื่อมอบความเป็นสิริมงคลให้ หรือมอบความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ผู้มาร่วมงานมงคล นั่นเอง ซึ่งความเป็นจริงแล้วมงคลสูตรสามสิบแปดประการนั้นมีประโยชน์มากถ้าเราชาวพุทธทั้งหลายนั้นนำไปประพฤติปฏิบัติแล้วก็จะเป็นมงคลชีวิต แก่ผู้ปฏิบัติตามอย่างแท้จริง พระพุทธองค์ทรงเทศนา เรียงลำดับไว้ อย่างมีระเบียบดียิ่งเพื่อให้เป็นธรรมปฏิบัติ ตามลำดับอายุของมนุษย์เริ่มตั้งแต่ปฐมวัย มัชฌิมวัย และปัจฉิมวัย โดยขอยกตัวอย่างดังต่อไปนี้ ซึ่งในปฐมวัยนั้นในที่นี้กำหนดว่ามนุษย์มีอายุ ที่มีที่มีอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี อันนี้อาตมาภาพก็เคยไปศึกษาอ่านเจอในพระไตรปิฎกบางเล่มก็บอกว่าปฐมวัยนี้ ก็อายุตั้งแต่ สามสิบสาม ปี หนึ่งขวบหา สามสิบสาม ปีเรียกว่าปฐมวัย สามสิบสาม ปีหา หกสิบหก เรียกว่ามัชฌิมวัย แล้วก็ หกสิบหก หา เก้าสิบเก้า เรียกว่าปัจฉิมวัย ดังนี้ก็มี แต่ในนี้ ปราชญ์ผู้รู้ทั้งหลายประพันธ์ไว้ว่า หนึ่ง ปีถึง ยี่สิบห้า ปีนี้เรียกว่าปฐมวัย แล้วก็ ยี่สิบหก ปีถึง ห้าสิบ ปีเรียกว่ามัชฌิมวัย แล้วก็ ห้าสิบเอ็ด ปีไปจนถึง วันสิ้นอายุขัยเรียกว่าปัจฉิมวัย ในนี้ ปราชญ์ทั้งหลายประพันธ์ไว้เช่นนั้นอาตมาภาพก็จะบรรยายตามเหตุการณ์ที่ปราชญ์ผู้รู้ประพันธ์ไว้นั่นแหละ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเนื้อความที่ท่านผู้รู้ทั้งหลายประพันธ์ไว้ ซึ่งปฐมวัยในที่นี้ขอกำหนดว่ามนุษย์ที่มีอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีเรียกว่าปฐมวัย ปกติเป็นวัยที่ยังไม่สมควรจะออกครองเรือนตามลำพังตนเองควรเป็นวัยแห่งการศึกษาเล่าเรียนเป็นระยะ เวลาของการเตรียมตัวที่จะออกไปครองเรือนในอนาคตมักจะอยู่ในความปกครองของบิดามารดา พวกปฐมวัยควรปฏิบัติตามมงคลสูตรตั้งแต่ข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่สิบอย่างเคร่งครัดเลยทีเดียว ในนี้ท่าน ประพันธ์ไว้เช่นนั้นคือ ประการที่หนึ่งนี้หรือหรือข้อที่หนึ่งนี้ การไม่คบคนพาล ก็เพื่อจะได้ไม่ตกต่ำในทางที่ชั่วนั่นแหละคือชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองการไม่คบคนพาลประการที่สองการคบบัณฑิตเพื่อได้พบความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตประการที่สาม ข้อที่สามนี้การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเพื่อให้เกิดความเป็นแบบอย่างที่ดี ข้อที่สี่การอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมเพื่อสะดวกในการศึกษาเล่าเรียนข้อที่ห้าการสะสมบุญเรื่อยไปเพื่อเป็นทุนไปสู่ความสำเร็จคือความสุขสำเร็จได้ ข้อที่หกนี้การตั้งตนไว้ชอบเพื่อให้มีเส้นทางชีวิตที่ถูกต้องข้อที่เจ็ดเป็นผู้ฟังมากเพื่อจะได้มีความรอบรู้ข้อที่แปด การศึกษาศิลปวิทยาเพื่อให้มีพื้นฐานการประกอบอาชีพการงานที่ดีข้อที่เก้าการมีระเบียบวินัยดีเพื่อให้มีหลักการที่ดีในการดำรงชีวิตข้อที่สิบการมีวาจาสุภาษิตเพื่อให้เกิดความมีเสน่ห์ในตนเองอันนี้เรียกว่ามงคลชีวิตทั้งสิบประการนี้ เหมาะสำหรับผู้ที่อยู่ในปฐมวัยนั่นเอง คือถ้าผู้ที่มีอายุอยู่ภายใน ยี่สิบห้า ปีแรกของชีวิตให้ลงมือปฏิบัติตามมงคลสูตรเพียงสิบข้อดังกล่าวนี้บุคคลเหล่านี้จะเป็นคนดีของสังคมมีเสน่ห์เป็นที่ต้องตาต้องใจของเพศตรงข้ามและชนเป็นอันมากรวมทั้งเทวดาทั้งหลายก็จะรักใคร่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนเพื่อประโยชน์แก่ปวงชนถ้าเราเคารพพระพุทธองค์อย่างแท้จริงแล้วเราก็สมควรนำมงคลสูตรของพระพุทธองค์มาเป็นข้อปฏิบัติอย่างจริงจังเพื่อเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตของตนซึ่งนับว่าเป็นมงคลแก่ตนเองเป็นอย่างยิ่งนี้คือมงคลสิบประการข้อแรก ซึ่งพระพุทธองค์หรือปราชญ์ผู้รู้ทั้งหลายก็ประพันธ์ไว้ว่าในปฐมวัยคือ ยี่สิบห้า ปีลงไปนี้ต้องนำมาประพฤติปฏิบัติอย่าง เข้มงวดเลยทีเดียวจะเป็นมงคลชีวิตอันสูงสุดได้ ต่อมา ในมัชฌิมวัยในที่นี้ขอกำหนดว่ามนุษย์ที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบหก ปีถึง ห้าสิบ ปี เรียกว่าอยู่ในช่วงมัชฌิมวัยเป็นวัยที่ต้องดำเนินชีวิตไปตามลำพังไม่ควรจะต้องพึ่งบิดามารดาอีกต่อไปต้องออกไปเผชิญกับเหตุการณ์ของสังคมโลกเป็นวัยที่จะต้องตั้งตัวตั้งหลักฐานรับผิดชอบในการดำรงชีวิตในมัชฌิมวัยควรปฏิบัติตามมงคลสูตรเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ ข้อด้วยกันตั้งแต่ข้อที่ สิบเอ็ด จนถึงข้อที่ สามสิบ คือ ข้อที่ สิบเอ็ด นี้ การบำรุงบิดามารดา เป็นการแสดงความกตัญญูรู้บุญคุณท่านข้อที่ สิบสอง การสงเคราะห์บุตรธิดาเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีข้อที่ สิบสาม การสงเคราะห์ภรรยาเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบ ต่อภรรยานั่นเองข้อที่ สิบสี่ การทำการงานไม่คั่งค้างก็เพื่อ ทำการงานให้สำเร็จ เสร็จสิ้นให้เรียบร้อยนั่นเองข้อที่ สิบสี่ นี้ข้อที่ สิบห้า การบำเพ็ญทานเพื่อทำจิตใจ จะมีเมตตาสูงจิตใจเราจะมีความเมตตาสูงการบำเพ็ญทานนี้ข้อที่ สิบหก การประพฤติธรรมเพื่อความสงบของชีวิตจิตใจข้อที่ สิบเจ็ด การสงเคราะห์ญาติเพื่อแสดงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ข้อที่ สิบแปด การประกอบการงานดีไม่มีโทษเพื่อ การงานหรืออาชีพที่สุจริตชีวิตจะปลอดภัยนั่นเองข้อที่ สิบเก้า การเว้นจากการทำบาปเพื่อไม่ต้องชดใช้หนี้กรรมข้อที่ ยี่สิบ การเว้นจากการดื่มสุราของเมาให้เป็นคนมีสติอยู่เสมอนี่แหละข้อที่ ยี่สิบเอ็ด การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายเพื่อให้มีความเคารพในธรรมข้อที่ ยี่สิบสอง การมีสัมมาคารวะเพื่อเราจะได้รับความเคารพตอบจากผู้อื่นข้อที่ ยี่สิบสาม การอ่อนน้อมถ่อมตน ก็เพื่อจะได้มีคนมอบความรักใคร่ให้กับเรา ข้อที่ยี่สิบสี่การมีความสันโดษ เพื่อจิตใจจะร่มเย็น ข้อที่ยี่สิบห้า การมีความกตัญญูเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี ข้อที่ยี่สิบหกการฟังธรรมตามกาลเพื่อให้มีดวงตาเห็นธรรม ข้อที่ยี่สิบเจ็ด การมีความอดทน เพื่อชีวิตจะประสบความสำเร็จ ข้อที่ยี่สิบแปดการเป็นผู้ว่าง่ายเพื่อทำให้ได้รับความรักจากผู้อื่น ข้อที่ยี่สิบเก้า การได้เห็นสมณะคือผู้สงบระงับ เพื่อทำให้เรานั้นเข้าใจธรรมะที่แท้จริง ข้อที่สามสิบการสนทนาธรรมตามกาลเพื่อทำให้เรานั้นมีปัญญายิ่งเพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้เป็นลักษณะ ของมงคลชีวิตที่ มนุษย์ที่อยู่ในระหว่างอายุ ยี่สิบหก ปีถึง ห้าสิบ ปีได้ลงมือปฏิบัติตามมงคลสูตรของพระพุทธองค์ เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ ข้อคือตั้งแต่ข้อที่ สิบเอ็ด จนถึงข้อที่ สามสิบ ดังกล่าวมานี้ บุคคลเหล่านี้จะประสบความสุขความเจริญรุ่งเรืองในการดำรงชีวิต จะไม่ประสบความทุกข์แม้แต่ในขณะที่ถึงอายุไขที่จะตายวิญญาณจะไปสู่สุคติสวรรค์ คโลกถ้าจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะได้เกิดเป็นมนุษย์ที่มีฐานะสูงศักดิ์ถ้าเราเคารพพระพุทธองค์อย่างแท้จริงแล้วเราก็สมควรนำมงคลสูตรของพระพุทธองค์มาประพฤติปฏิบัติ เพื่อเกิดประโยชน์ในการดำรงชีวิตของตนเองความเป็นมงคลก็จะเกิด ขึ้นแก่ตนเองและครอบครัวของเราได้ อย่างแท้จริง อันนี้เป็นมงคลชีวิตของบุคคลที่อยู่ใน มัชฌิมวัยนั่นเอง ต่อมาในปัจฉิมวัย ในวัยอันมีในเบื้องปลายของชีวิตในที่นี้ขอกำหนดว่ามนุษย์ที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดปี ขึ้นไปจนถึงวันสิ้นอายุไขเป็นระยะชีวิตที่จะต้องช่วย เหลือตนเองแสวงหาอริยทรัพย์คืออริยสมบัติ เพราะเป็นช่วงเลยกึ่งกลางของชีวิตเดินทางเข้าสู่บั้นปลายของชีวิตเหมือนต้นไม้ที่ใกล้ฝั่งจะล้มลงเมื่อใดก็ได้จึงควรจะช่วยเหลือตนเองในการสร้างอริยทรัพย์คือทรัพย์อันประเสริฐก่อนที่เราจะเสียชีวิตนั่นเอง ซึ่งไม่มีใครจะช่วยเหลือเราเราได้ โดยช่วยให้วิญญาณของเรามีคุณสมบัติสูงกว่าเดิม วิธีช่วยตัวเองนับว่าดีที่สุดนั้นคือการแสวงหา โอกาสฝึกอบรมพัฒนาในด้านจิตใจด้วยการเจริญสมถวิปัสสนากรรมฐาน อาจจะ ศึกษาเรื่องความตายเพื่อจะ ได้ตายนอกสมมุติคือการหลุดพ้นจากสังสารวัฏ ไม่ควรให้ตายในสมมุติคือการ หมุนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารเท่านั้นการตายในสมมุตินั้นจะต้องกลับมาเกิด เพื่อรับความทุกข์ต่อไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ซึ่งวิธีปฏิบัติเพื่อให้ตายนอกสมมุตินั้นคือการปฏิบัติ ทำตามมงคลสูตรของพระพุทธองค์โดยปฏิบัติเพิ่มขึ้นอีกแปดข้อคือตั้งแต่ข้อที่สามสิบเอ็ดถึงข้อที่สามสิบแปดคือ ข้อที่สามสิบเอ็ดนี้ การบำเพ็ญเพียรเผากิเลสให้หมดไปด้วยการปฏิบัติสมถวิปัสสนากรรมฐาน ข้อที่สามสิบสองการประพฤติพรหมจรรย์ คือออกบวชหรือบวชด้วยใจโดยเนกขมะบารมีข้อที่สามสิบสามการเห็นแจ้งในอริยสัจคือให้ตระหนัก รู้ในทุกข์และเหตุที่เกิดทุกข์ การดับทุกข์และวิธีดับทุกข์เป็นต้นข้อที่สามสิบสี่การทำพระนิพพานให้แจ้ง คือมีวิปัสสนาภาวนาจนได้นิโรธสมาบัติ ข้อที่สามสิบห้าการทำจิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรมทั้งแปด คือทำจิตไม่ให้ยึดติดในลาภยศสรรเสริญสุขเป็นต้น ข้อที่สามสิบหกการทำจิตไม่ให้เศร้าหมองคือการทำจิตให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่เสมอข้อที่สามสิบเจ็ดการมีจิตใจหมด การมีจิตใจหมดทุลีทุลีคือกิเลส คือการทำจิตให้เป็นอุเบกขาธรรมอยู่ตลอดเวลาข้อที่สามสิบแปดการปฏิบัติ ทำให้ มีจิตถึงความเกษมคือปลอดจากโยคะกิเลสทั้งปวง คือไม่ให้มีเครื่องดึงรั้งไว้ในภพ คือถึงซึ่งพระนิพพานเป็นต้น ทั้งหมดนี้ที่กล่าวมานี้เป็นมงคลสูตรของพระผู้มีพระภาคเจ้าตั้งแต่ข้อที่สามสิบเอ็ดถึงข้อที่สามสิบแปดนี้มามีอานิสงส์มากมายเลยทีเดียวถ้าใครนำไปประพฤติปฏิบัติดีแล้วก็จะพบกับธรรมะอันประเสริฐของพระพุทธเจ้าคือโลกุตตรธรรมซึ่งแปลว่าธรรมที่อยู่เหนือโลก ซึ่งจะช่วยให้ตายนอกสมมุติคือการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเป็นการหลบหนีการเกิดเพราะพระตถาคตเจ้าทรงตรัสสอนให้ตระหนักอยู่เสมอว่าการเกิดทุกคราวเป็นทุกร่ำไปชาวพุทธที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดปีขึ้นไปเมื่อบุตรธิดา มีอาชีพการงานหรือสามารถดำรงชีวิตได้ตามลำพังแล้วหรือทรงตัวได้ ดีบนขาของตนได้แล้วชาวพุทธผู้มีอายุสูงก็สมควรจะช่วยตนเอง ไปในหนทางโลกุตตรธรรมวิสัยการฝึกอบรมพัฒนาจิตใจของตนเองด้วยสมถวิปัสสนากรรมฐานให้มากๆและทำให้บ่อยๆหากปฏิบัติตามมงคลสูตรของพระพุทธองค์เช่นนี้แล้วความเป็นผู้ที่มีมงคลชีวิตก็จะเกิดขึ้นแก่วิญญาณของตนเองเมื่อกายแตกละโลกนี้ไปแล้ววิญญาณของตนก็จะไปสู่สุคติภูมิหรือหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้มีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเป็นต้น ดังนี้แหละอันนี้เป็นมงคลชีวิตทั้งสามสิบแปดประการซึ่งอาตมาภาพเห็นว่ามีเนื้อหาสาระที่ดีมากจึงนำมาบรรยายในวันนี้ให้เราชาวพุทธทั้งหลายได้สดับรับฟังว่ามงคลชีวิตสามสิบแปดนี้มีประการใดบ้างที่เราจะ นำมาประพฤติปฏิบัติให้กับชีวิตของตนเองและเราก็จะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นชีวิต ทรัพย์สินหน้าที่การงานต่างๆอายุวรรณะสุขะภาระต่างๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราได้อย่าง อัศจรรย์เลยทีเดียวในความคิดของอาตมาภาพไม่เช่นนั้นเราชาวพุทธทั้งหลายเมื่อสดับรับฟัง ธรรมะ อันวิจิตรพิสดารของพระพุทธองค์แล้วก็จงน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติอยู่เสมอซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้โดยย่อๆว่า ในประถมวัยนี้ให้รักษา ทั้งสิบข้อนี้ให้ดีคือข้อที่หนึ่งนี้การไม่คบคนพาลการคบแต่บัณฑิตการบูชาบุคคลที่ควรบูชาการอยู่ในถิ่นฐานอันสมควร การเคยทำบุญมาแต่กาลก่อนการตั้งตนไว้ชอบการเป็นผู้เรียนรู้มากการรู้ศิลปะ การมีวินัยที่ดีการพูดแต่วาจาที่ดีนี่แหละสิบข้อนี่แหละเราต้องนำไปประพฤติปฏิบัติในประถมวัยเมื่อเรามีบุตร ธิดาแล้วก็นำไปสอนบุตรธิดาอยู่เสมอ แล้วก็ในข้อต่อมาซึ่ง ในวัยตั้งแต่อายุยี่สิบห้าปี แรกของชีวิตนี่แหละ ไป จนถึงเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปจนถึง วัยถึงห้าสิบปียี่สิบหกไปถึงห้าสิบปีนี่แหละ ก็ให้ปฏิบัติเพิ่มมาอีกตั้งแต่ข้อสิบเอ็ดมาจนถึงข้อที่ สามสิบเลยทีเดียวพระพุทธองค์ตรัสได้ว่าการบำรุงบิดามารดาการสงเคราะห์บุตรธิดาการสงเคราะห์ ภรรยาการทำงานไม่คั่งค้างการบำเพ็ญทานการประพฤติธรรมการสงเคราะห์ญาติการประกอบการงานดีไม่มีโทษการเว้นจากการทำบาปการเว้นจากการดื่มสุราของเมาการไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายการมีสัมมาคารวะการอ่อนน้อมถ่อมตนการมีความสันโดษการมีความกตัญญูการฟังธรรมตามกาลการมีความอดทนการเป็นผู้ว่าง่าย การได้เห็นสมณะ ผู้สงบระงับการสนทนาธรรมตามกาลเหล่านี้แหละ ถึง สามสิบข้อนี้เป็นลักษณะของบุคคลผู้ที่อยู่ในมัชฌิมวัยคือวัยตั้งแต่ ยี่สิบหกปีถึงห้าสิบปีนำไปประพฤติปฏิบัติ ต่อมาก็เป็นวัยที่ในปัจฉิมวัยวัยห้าสิบเอ็ดไปเรื่อยๆจนถึงวันสิ้นอายุขัยของเราพระพุทธองค์ก็นำธรรมะ ตั้งแต่ข้อที่สามสิบเอ็ดไปจนถึงข้อที่สามสิบเจ็ดให้เราไป ข้อข้อที่สามสิบแปดให้เราประพฤติปฏิบัติจะเกิดสิริมงคลกับตัวเราได้ เช่นข้อข้อที่สามสิบเอ็ดไปก็มีการบำเพ็ญเพียรแผดเผากิเลสให้หมดไปการประพฤติพรหมจรรย์ การเห็นแจ้งในอริยสัจ การทำพระนิพพานให้แจ้งการทำจิตไม่ให้หวั่นไหวในโลกธรรมทั้งแปด การทำจิตใจไม่ให้เศร้าหมอง การทำจิตหมดธุลีคือกิเลสแล้วก็ข้อสามสิบแปดการปฏิบัติ ให้มีจิตถึงความเกษมคือปลอดจากโยคะคือกิเลสทั้งปวงนั่นแหละจึงเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเราชาวพุทธทั้งหลายให้ประพฤติปฏิบัติจึงเป็นมงคลสามสิบแปดและเทวดานั้นก็นำไปประพฤติปฏิบัติพระพุทธองค์ก็สอนเทวดาแล้วเราชาวพุทธเป็นจำนวนมากมายมหาศาลก็นำมาประพฤติปฏิบัติอยู่เนืองตราบเท่าทุกวันนี้จึงมีความเจริญรุ่งเรือง ในตัวของเราชาวพุทธเองซึ่งเราจะรู้เองว่าเราทำดีนั่นแหละเราจะมีความสุขที่ดวงจิตของเรา ได้ฉันใดก็ฉะนั้นเรานั่นแหละเป็นบุคคลผู้รู้ผู้เห็นเสียเองอัตตาหิอัตโนนาโถตนแหลเป็นที่พึ่งของตนนี่แหละเราก็นำไปประพฤติปฏิบัติอยู่เสมอไม่ฉะนั้น เราต้องตรวจดูอายุไขของเราแล้วว่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วถ้าเราอายุ สามสิบ สี่สิบ ปีหรือห้าสิบปีแล้วเราก็สมควรเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องน้อมนึกไปถึงความตายแล้วแหละว่า เราจะต้องไม่ประมาทนำธรรมะ อันวิจิตรพิสดารในพระไตรปิฎกต่างๆทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์รวมลงแล้วก็ แม้แต่ศีลสมาธิปัญญาต่างๆก็นำไปประพฤติปฏิบัติอยู่เสมอก็จะเกิดความกระเสม สำราญไปในภายภาคหน้าก็มีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเป็นต้นในอนาคตในบั้นปลายชีวิตในภายภาคหน้าเราก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญได้ ฉันใดก็ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่ อัศจรรย์และสำคัญมากเลยทีเดียวในความคิดของอาตมาภาพเพราะฉะนั้นเราชาวพุทธทั้งหลายก็จง ระลึกถึง บุญกุศลอยู่เสมอเพราะเรานั้นจะประมาทไม่ได้เลยเพราะว่า ความดีนี่แหละทำดีเอาไว้แม้นใครไม่เห็นสุขสมร่มเย็นเป็นสิ่งตอบแทนบางบุคคลนี้ก็อาจจะ แอบทำดีอยู่คนเดียวเงียบๆก็ไม่อยากให้ใครเห็นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำดีได้เช่นเดียวกัน บางภาษิตที่บอกว่าการปิดทองหลังพระเป็นต้นก็ทำดีโดยที่ไม่เปิดเผยฐานะความเป็นอยู่ของตนเองอันนี้ก็มีมากมายใน ชีวิตประจำวันในโลกมนุษย์ของเราใบนี้นี่แหละจึงเป็นสิ่งที่เรานั้นนำไปพินิจพิจารณาอยู่เสมออาตมาภาพจึงมีภาษิตท้ายธรรมะเกี่ยวกับความยินดีต่างๆความยินดีในธรรมมาบรรยายในวันนี้ซึ่งมีใจความย่อๆว่า ความยินดีดีในธรรมล้ำสุขยิ่ง รักทุกสิ่งมีชีวิตคิดสงสาร รักบริสุทธิ์ชื่นชีวีมีอภัยทาน รักสมัครสมานรักสามัคคีด้วยช่วยเหลือกัน เปี่ยมไมตรีอารีกันฉันพี่น้อง มีธรรมครองเราชาวไทยใจสุขสันต์ มอบรอยยิ้มสารสายใหญ่ใจผูกพัน เป็นกำลังใจใฝ่สัมพันธ์หมั่นทำดี มีสามสิบแปดมงคลนี้ดีเนืองนิด ช่วยเสริมสร้างทางชีวิตจิตสุขสี ธรรมอันวิจิตรของพระพุทธองค์ทรงบารมี ทรงตรัสชี้ธรรมอันประเสริฐเลิศมงคล ดังนี้เป็นต้นอันนี้เป็นภาษิตท้ายธรรมะซึ่งอาตมาภาพนำมาบรรยายในท้ายธรรมะในวันนี้จึงเป็น ธรรมภาษิตที่วิจิตรพิสดารมากเกี่ยวกับมงคลชีวิตทั้งสามสิบแปดประการเลยทีเดียวไม่ฉะนั้นเราชาวพุทธทั้งหลาย เมื่อสดับรับฟังธรรมะ อันวิจิตรพิสดารของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็จงน้อมนำดวงจิตของเรานี้พิจารณาใคร่ครวญแล้วละว่าธรรมะข้อใดบ้างตอนนี้เราอยู่ในวัยไหนก็นำธรรมะที่สมควรกับวัยของเราไปประพฤติปฏิบัติอยู่เสมอสิ่งที่เกิดขึ้นกับดวงจิตของเราก็คือมงคลชีวิตอันยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ซึ่งหัวข้อธรรมะที่อาตมาภาพนำมาบรรยายในวันนี้มีหัวข้อธรรมะที่ว่า สัพพรติงธัมมรติชินาติ ซึ่งแปลได้ใจความว่า ความยินดีในธรรมย่อมชนะความยินดีทั้งปวง ดังนี้เป็นต้น เป็นหัวข้อธรรมะที่ดีมากในวันนี้ ก่อนสิ้นสุดในการบรรยายธรรมะเพื่อชีวิตในวันนี้อาตมาภาพก็พิจารณาเห็นว่าสมควรแก่กาลและเวลาอาตมาภาพก็ขออวยพรให้เราชาวพุทธทั้งหลายนั้นเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการดังบรรยายธรรมะเพื่อชีวิตมาในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่กาลและเวลาเอวังก็ไม่ด้วยประการฉนี้
พุทธอุทยานลานธรรมวัดป่าสารวัน ร่มไม้ร่มเย็นสุขสันต์อยู่ไกลภูเราภูเขา เขาสุรนารี ยาโมโคราชลำเนา เป็นสถานที่เรา ควรไปฝึกใจภาวนา พระพุทธคุณค้ำจุนให้รู้ความจริง